สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะวันนี้เรากลับมากันต่อใน Turbo Dismount นะมีคนหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนได้รู้จักนะเขาเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะกด play ไปเลยอ่ะด่านนี้ผ่านไปแล้วนะเราไปด่านต่อไปกันเลย Chicken เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย อ๋อนี่เป็นด่านอ๋อเป็นอ๋อเป็นอะไรใหม่ๆนะ Ladies and gentlemen Welcome to ชัชชาติ <laughs> เฮ้ยทำไมท่านท่านนั่งเงี้ย เออผมก็ จะลองอะไรท่อใหม่ๆนะ ว่ามันจะ แข็งแกร่งแบบที่ผมว่าหรือไม่หรือเปล่า อ๋อทำไมท่านขอต้อนรับสู่คุณชัชชาติด้วยนะท่านชัชชาตินะเออแล้วทำไมท่านถึงนั่งเงี้ยใครให้ท่านมานั่งเงี้ยอ๋อก็จะมีการ เหมือนลองแบบเหมือนทั่วๆไปนะ เอาเดี๋ยวขอถามท่านก่อน ท่านเอออยากได้เป็นเอ่อรถทดสอบนี่เป็นรถอะไรฮะ ก็เป็นรถอะไรก็ได้แต่ว่าเกมนี่มันเล่นยังไงวะ เออเกมเนี่ยครับท่านเออก็คือให้เราเนี่ยนั่งยานพาหนะอันไหนไปก็ได้นะฮะแล้วก็ให้ไปชนนะให้เกิดแรง ให้เกิดแรงศักยภาพที่รุนแรงที่สุดนะเท่าที่จะทำได้เนี่ย โอ้แบบนี้มันของกล้วยๆของผมอยู่แล้ว <laughs> ผมแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีเลยนะคุณโอเคครับ ผมได้ยินเรื่องราวคุณพี่มากมายนะโอเคเดี๋ยวผมจะจัดหนักให้เลยนะ เอาแบบเดี๋ยวดูทางก่อนนะทางก็จะเป็นการ รถชนกันนะโอเคท่านต้องจัดแบบ ท่านจัดหนักหน่อยใช่ไหมฮะใช่ใช่ผมต้องจัดหนักอยู่แล้วผมสาขาจัดหนักอยู่แล้ว เอ่อเดี๋ยว ให้ผมให้ท่านขับมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะมอเตอร์ไซค์แบบเอาท่าไหน คุณพี่เอาท่าไหนฮะท่าไหนก็ได้ไม่มีปัญหาฮะรีบจัดซะสิ จะทดสอบศักยภาพ โอเคเอาท่านเอาท่านี้ <laughs> ท่านี้พอไหวไหมนะ <laughs> แล้วทำไมท่านต้องสั่นเอวด้วยเนี่ย มันเป็นสไตล์อะ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นโอเคครับ แต่ขาท่าน <laughs> มันรู้สึกจะขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอย่าพูดมากนะรีบไปคนดูเขารีบรอดูอยู่โอเคครับเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวต้องรอรถมานะ แล้วท่านต้องนั่งดีๆนะฮะชนให้เกิดศักยภาพที่รุนแรงที่สุด โอเคครับนี่ผมจัดเต็มไปเลยท่านโอ้ อ้าวไม่โดนอะยังไง ชนเสา <laughs> ท่านเป็นยังไงครับ มีความตั้งใจตัวออนฮัต new high score เฮ้ยท่าน new high score ด้วยนะท่านไม่สนใจอ่ะข้าต้องการที่รุนแรงกว่านี้รุนแรงกว่านี้ได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะตะกี้ไม่ชนรถนะต้องรอให้ชนรถนะ เอาใหม่แล้วกัน ท่านเดี๋ยวให้ท่านนั่งรถจี๊ปแล้วกันนะเพื่อเหมาะแก่การเอ่อเป็นเกียรติเนี่ยในการที่ท่านมาให้ทำการบททดสอบนี้นะ โอเคผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะท่านท่านโพสท่าได้เลย พอเนี้ยพอไหวไหม ได้อยู่ครับได้อยู่เนี่ยท่านี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยปล่อยรถไปเลยเนี่ยโอเคพร้อม ลุยเลยครับท่าน ชนมัน ไม่ชนอีกแล้วสงสัยท่านจะชนเสาอีกแล้ว เออ เออห้าแสนเลยโหท่าน ท่านห้าแสนเลยคุณท่านชัชชาติหน้าหมอบเลยนะแหมเราต้องเอาให้ชนครับเพื่อทดสอบศักยภาพที่รุนแรงนะฮะอ่าท่านเตรียมพร้อมนะโอเคครับท่านลุยเลยครับ ชนหรือเปล่า ไม่น่าจะเหลือ แต่ชนไม่เต็มที่อ่ะท่านเอาใหม่เอาใหม่นะท่านนะอยากมึงอยากทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำเลย ท่านแข็งแกร่งอยู่แล้วอย่านั่นสะบัดตูดโชท่านท่านชัชชาติโทรสะบัดตูดหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยตัวนะโอเคไปเลยครับชนแน่ๆครับจังหวะเนี้ย แบบไม่เหลือ แบบเมะเมะโอ้แต่สกอร์ไม่แรงเลยท่านศักยภาพไม่แรงเลยนะต้องท่าท่าแรกๆท่าแรกอ่ะเนี่ยเนี่ยท่านี้นะ มันจะรุนแรง อย่างแรงเลยนะ เนี่ยท่านลองดูท่านี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหหกแสนเลยนะเหลือแต่ตัวหัวไปไหนไม่รู้นะ เป็นไงบ้างท่าน ยังอยู่ดี ไม่เห็นเจ็บตรงไหนเลย <laughs> โอเคท่านี้ว่ารุนแรงแล้วนะแต่ก็ยังไม่สะทกสะท้านคุณชัชชาติอ่ะให้ผมผมให้ลองอีกทีนี่เต็มสูบเลยคุณเต็มสูบเลยท่าน ปั๊บ สองแสนผมว่าเราไปด่านใหม่กันดีกว่านะท่านไปด่านที่สามกันเลยฮะท่านชัชชาติเขาบอกว่ามันอ่อนหัดเกินไปนะฮะเราจะต้องไป aiming high นะฮะมันให้ทำอะไรครับท่านชัชชาติมึงมาถามกูนี่กูจะรู้ไหมเนี่ยอ๋อ ให้ขับรถนะขึ้นไปนะข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็ให้ไปทำการเสียสี กับรถข้างบนสะพานนะท่านโอเคโอเคไหมฮะท่านโอเคไหมฮะโอเคโอเคแน่นอน อ่าท่านี้นะท่านอ่าท่านี้เตรียมพร้อมใช่ไหมท่านใช่ท่านี้แหละ น่าจะได้ศักยภาพที่ดีเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยตัวในสาม สอง หนึ่งไป โอเคครับดูตูดท่านนะแล้วก็งอนตูดนิดนึง ทำไมมันไม่ขึ้นไปท่านต้องทำใหม่ ท่านี้ไม่ได้ครับท่านโอเคหรือรถคันนี้อาจจะไม่ได้นะต้องเปลี่ยนคันนะอ่าอาจจะเป็นคันนี้ดูเท่ๆหน่อยนะท่านโอเคครับไป ไปแล้วครับท่านชัชชาติจะโชว์ศักยภาพที่แข็งแกร่งแต่ก็ขึ้นข้างบนไม่ได้มันต้องแรงกว่านี้ซึ่งผมจะเปลี่ยนรถให้นะเอาเป็นมอไซค์แล้วกันนะท่านอ่าถ้ามาตรฐานนะโอเค ทดสอบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ โอ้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 รถล้ม อ้าวแม่งเลยไปเลยแม่งเลยไปเลยเอาใหม่ครับท่านตะกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย นะ โอเคเนี่ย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 แหละท่านผมว่านะเลยอีกแล้วผมว่าเปลี่ยนเป็นรถเหมือนเดิมดีกว่า นะเอาเป็นรถเนี่ย Delivery Man เนี่ยท่านนะอ่าท่านจะโพสท่าไหนก็ตามใจนะอ่ะท่านี้ก็ได้นะแน่ๆท่านี้ผมผมชอบท่านี้ที่สุดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะศักยภาพจะรุนแรงแค่ไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมทำการปล่อยตัวไปเลยครับ ปล่อยให้คุณชัชชาติไปให้เขาเกาะไปให้เขาลอยไหมไม่ลอยท่านี้ก็ได้นะท่าน ยังไงครับ ไม่ขึ้นโอ้ยทำไมไม่ขึ้นอะลองท่าใหม่ก็ได้ท่านท่านต้องนั่งอยู่ในรถอะ เดี๋ยวมันกระเด็นออกมาครับโอเคท่านี้ก็ได้ครับไปเลยครับคุณผู้ชม รุนแรงที่สุดเท่าที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนหกแสนเลยนะ หกแสนเลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาใหม่ครับเราจะต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ซึ่งเราจะใช้รถอะไรดีวะ คันนี้แล้วกันเนาะ เออ ท่านลองไปแล้วกันเนาะ อ่า ไม่น่าจะ ทำไมมันอ๋อมันมีการชนหน้าแหมมอไซค์เนี่ยแหละผมว่าเท่สุดแหละ เนี่ยความแรงความเร็วประมาณนี้น่ากำลังดีนะครับท่าน อ่าแบบเนี้ย กำลังดีก็เยี่ยแล้ว เอาใหม่ ความแรงประมาณเนี้ย แม่งอืดมันเต่าขอวัดความแรงใหม่อ่าแรงประมาณนี้เป็นไงท่าน มันจะถึงไหมเนี่ย คุยเถอะเนี่ยท่าน มันชอบเลยนะมันแบบ สงสัยเราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไอ้เนี่ยนะ นี่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้เออเอาเนี่ยออกเนี่ย แล้วก็เอาเอ่อ เอา big ramp ขึ้นไปเลยนะ โอเคท่านผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว พร้อมที่จะทะยานและท่านยกล้อไปด้วยแล้วยังไงหมุนกลับแม่งเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะ เอาเนี่ยออกนะฮะแล้วก็เอาอันเนี้ยเป็น big ramp อ่าแบบย้อนกลับมาไงย้อนกลับมาโอเคเราจะไปดูท่านชัชชาติกันนะฮะ ท่านชัชชาติจะโชว์ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ มาแล้วครับมาแล้วนะตอนนี้ท่านจะ ยังไงแม่งตีลังกากลับอ่าแบบเนี่ยไม่ต้องแรงมากนะ ให้มันย้อนขึ้นสะพานขึ้นไปนะ แม่งก็เบาอีกประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะท่าน เนี่ยแบบ อาจจะเจ็บตัวได้เลยเนี่ยล่วงล่วงลงกลางถนนเลยนะท่านเนี่ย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 ประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะ ครึ่งครึ่งเนี่ย ดูซิท่านจะอ้าวได้ขึ้นไปข้างบนนะแล้วยังไงฮะ สิบล้อชนเบียดเหยียบ เป็นล้านโอ้โหตอนนี้ครับท่านแข็งแกร่งมาก โอ้โหได้สองล้านเลยอะ สุดยอดสุดยอด เยี่ยมไปเลยท่านท่านผ่านด่านต่อไป ดู ดู slow motion นะฮะแหมศักยภาพของท่านนี่แข็งแกร่งมากที่สุดในปัตตภีแล้วเนี่ยโดนสิบล้อทับก็ยังยิ้มได้นะฮะเนี่ยโอ้โหโอ้โหรถต่อด้วยรถไถ ซึ่งท่านลงมาแบบ ชิลมาก แข็งแกร่งไปแล้วนะ โอเคเราไปด่านต่อไปกันดีกว่านะท่านสเปคโปรแกรมเนี่ยด่านที่สี่ ด่านนี้ว่าไงท่าน เออด่านเนี่ย ผมว่ามันก็ชิวๆดีนะโอเคครับผมจะเอาให้ท่านเนี่ย ขับรถ เท่ๆมั่งแล้วกันอ่าให้ท่านเกาะไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็ลองขึ้นไปมันจะเป็นยังไงดู มันจะเป็นยังไง โอ้โหสุดยอดครับ ท่านขึ้นไปบนสูงสุดแล้วยังไงต่อ ยังไง ได้เวลาโชว์ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ให้โลกประจักษ์ ท่านเอ่ยคำมาแล้วแล้วยังไงยังไงครับ ล่วงลงมาเอื้อ เอื้อแปดแสนแบบเบาๆ แปดแสนเลยท่านท่านเป็นไรเปล่าไม่เป็นไรหรอก <laughs> โรคจิตสัตว์มอไซค์แล้วกันนะท่านท่านชอบผมได้ยินมาว่าท่านแบบเป็นคนรักโลกใช่ไหมครับชอบขับมอไซค์อะไรอย่างนี้ อ่าแต่ผมในท่านท่านชอบขับจักรยานมากกว่าใช่ไหมชอบขี่จักรยานใช่ ผมเป็นคนรักโลกและประหยัดพลังงานช่วยช่วยโลก นะทุกคนต้องช่วยโลกกันเนี่ยโอเคครับให้ท่านลองปั่นจักรยาน ไปเบาไปเบาไปอย่างท่านเนี่ยต้องแบบปั่นแรงๆนะรีบๆ ถ้าท่านสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆรู้สึกว่าจักรยานจะไม่ work นะเราจะให้ท่านมาขับเป็น รถบิ๊กฟู้ดกันเลยแล้วกันคันใหญ่ๆท่านคงชอบนะฮะใช่ไหมครับท่านใช่แล้วเดี๋ยวผมจะลองโชว์ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ให้ดูอ่าเบาไปเบาไปอ่านี่น่าจะรุนแรงพอนะ ออกตัว เป็นยังไงบ้างครับท่านความรู้สึกตอนนี้โอ้รู้สึกอ่อนหัดครับ มีความตั้งใจแต่มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกสองแสนไปแล้วนะคะแนนตอนนี้ สี่แสน จบกันแค่นี้เปลี่ยนคันนะโทเค็นเบอร์แล้วกันอ่าท่านลองเล่นอันนี้เครื่องนี้ดูนะ ท่านอาจจะโพสท้าย <laughs> สุดยอด สุดยอดเอาใจผมไปเลยท่าน ท่านนี้โหที่สุดแล้วโอเคครับแล้วให้ท่านก็ไปแล้วบินเลย บินไปเลยท่าน สุดยอดครับ ตีลังกาแหมท่านตีลังกาโชว์แหมขาหักไหม อืมคะแนนน้อยนะแต่ท่าเนี่ยท่าท่านแบบกินมาก ชิลรู้สึกชิลแบบยังไงท่านก็ยังยิ้มได้อยู่เนี่ยอ๋อมันเปลี่ยนได้อ๋อมันเปลี่ยนได้นะนี่ผมจะใช้เป็น turbo pad แล้วกัน อ่าตรงนี้ก็เป็น turbo pad อ๋อมัน turbo pad อีกนะแหมสาม turbo pad ไปเลยนะท่านตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่ารถจะช้าแล้วเดี๋ยวลองคันนี้ไปดูแล้วกันคันเดิมนะท่านอ่าท่านโพท่านี้ก็ได้ อ่าท่านี้ก็ได้ท่านลองเดี๋ยวท่านลองท่านี้ดูนะโอ้และแรงมากครับมี turbo pad ด้วยนะอืมโอ้โหไส้ปลิ้นเลยอ่ะ ท่านแบบง่วงอ่ะ แบบทำงานหนักนะไม่ค่อยได้นอนแบบ น่าสงสารนะ อืมแล้วรถไปไหนแล้วท่าน รถแม่งลอยไว้ข้างบน <laughs> ลองเอาใหม่เนี่ยท่านต้องนั่งดีๆครับเป้าหมายของเราจะได้ถึงข้างบนได้นะโอเคท่านี้ เบาไปเบาไป อ่าประมาณนี้ผมว่าก็น่าจะได้นะ ขึ้นไปมันจุดสุดยอดไปเลยท่าน สุดยอดเลยไหมสุดยอดไปเลยนะแล้วรถก็แหมมีการเลี้ยวรถกลับด้วยนะ จากบนสู่ล่างสู่ความเวิ้งว้างท่านจะทำยังไงแหมท่านแบบ จับรถไว้เลยนะได้แค่สี่แสนประตูพังแต่ร่างกายท่านยังอยู่นะอันนี้เป็น ท่านได้ ปึ๊บ นี่ท่ายากพี่ก็มี <laughs> ทำไมพี่นั่งอย่างเงี้ยฮะ นี่ควันแล้วรถออกนี่นี่ควันไฟ ลนตูดนะเนี่ยพี่พี่นั่งดีๆดิเออนั่งแบบนี้นะแล้ว steering นี่คือ